สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ผม Red Moon และหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าหวีดเขมือบคนภาค สาม หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี สองพันเก้า เมื่อกลุ่มนักโทษถูกขนย้ายไปสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยในการย้ายพวกเขาจึงเปลี่ยนเส้นทางแต่แล้วความสยองก็ได้เกิดขึ้นเพราะเส้นทางนี้มีตัวประหลาดดักรอเหยื่อเพื่อเอาเนื้อมาเป็นอาหารเช้า ในป่าแห่งหนึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปล่องแก่งในแม่น้ำพอเล่นเสร็จพวกเขาก็กลับมาพักและวางแผนกันว่าคืนนี้จะตั้งแคมป์ในป่าผู้ชายสองคนในกลุ่มจึงอาสาจะออกไปหาฟืนส่วนผู้หญิงเธอขอรออยู่ที่แคมป์สักพักผู้ชายคนหนึ่งก็ได้กลับมาและดูเหมือนเขาจะไม่ได้ฟืนกลับมาด้วยอเล็กจึงขอตัวไปตามแฟนของเธอเพื่อปล่อยให้ทั้งสองได้สวีทกัน ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจูจีกันอยู่จู่ๆก็มีลูกธนูพุ่งมาปักที่หน้าอกของผู้หญิงฝ่ายชายเขาตกใจมากเพราะคนที่ยิงมีหน้าตาที่ประหลาดซึ่งมันมีชื่อว่าทีฟิงเกอร์ฆาตกรที่รอดชีวิตไปได้ในภาคสองด้วยความกลัวฝ่ายชายจึงวิ่งหนีปล่อยให้แฟนของเขาโดนฆาตกรยิงธนูใส่จนทะลุตาก่อนที่มันจะเดินเข้าไปกินลูกตาของเธอด้วยความอร่อยอเล็กที่แอบดูเธอตกใจมากขณะนั้นแฟนของเธอที่ออกไปหาฟืนก็ได้กลับมา เมื่อเจอเข้ากับฆาตกรเขาจึงวิ่งหนีแต่สุดท้ายเขาก็ได้พลาดท่าหกล้มทำให้ฆาตกรตามมาทันมันเอาไม้แทงทะลุปากของเขาจนเสียชีวิตส่วนชายอีกคนที่วิ่งหนีเขาได้วิ่งไปเหยียบกับดักที่ฆาตกรได้วางเอาไว้จนร่างของเขาขาดออกไปสามท่อน ต่อมาที่เรือนจำแห่งหนึ่งชาเวสและฟอยสองนักโทษขาใหญ่กำลังคุยกันถึงแผนการที่จะหลบหนีระหว่างการขนย้ายนักโทษที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าซึ่งดูเหมือนพวกเขาจะไม่ถูกชะตากันสักเท่าไหร่แถมฟอยยังขู่ชาเวสไปอีกด้วยว่าถ้าไม่ติดเรื่องผลประโยชน์ฉันฆ่านายทิ้งไปนานแล้ว ตัดไปที่เน็ตเจ้าหน้าที่ในเรือนจำเขากำลังเปลี่ยนชุดเพื่อจะเข้าเวรขณะนั้นวอเตอร์เพื่อนของเขาก็ได้เข้ามาบอกว่าพัสดีต้องการพบตัวเขาเน็ตจึงเปลี่ยนชุดและรีบเข้าไปในห้องพอมาถึงพัสดีก็แนะนำให้รู้จักกับวิลลี่ซึ่งเขาเป็นสายของตำรวจที่เข้าไปแฝงตัวกับพวกนักโทษ ที่พวกเราเรียกนายมาพบก็เพราะวิลลี่เขารู้มาว่าแก๊งของพวกชาเวสกำลังวางแผนที่จะหลบหนีในระหว่างการขนย้ายนักโทษพัสดีจึงวางแผนเปลี่ยนเส้นทางและเวลาการขนย้ายมาเป็นวันนี้และวิลลี่จะเป็นคนช่วยเขาอีกแรงถ้ามีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ที่สถานีตำรวจนายอำเภอและตำรวจสาวกำลังนั่งคุยกันอยู่ขณะนั้นก็มีสายโทรเข้ามาแจ้งว่ามีคนหายซึ่งคนหายที่ว่าก็คือกลุ่มของอเล็กนั่นแหละครับนายอำเภอจึงบอกตำรวจสาวว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปตรวจเองส่วนด้านเน็ตและวอเตอร์ทั้งสองได้เข้าไปพาตัวชาเวสเพื่อเตรียมขนย้ายนักโทษทำให้ชาเวสถึงกับเซ็งเพราะกลัวว่าแผนที่วางเอาไว้มันจะพังจากนั้นพวกเขาก็ได้พานักโทษคนอื่นมารอขึ้นรถซึ่งประกอบไปด้วยแบรนดอนอดีตทหารที่เผลอฆ่าคนคอฟอร์ดโจรขโมยรถฟอยจอมเชือดวิลลี่ตำรวจที่ปลอมเป็นนักโทษและชาเวสเจ้าพ่อค้ายา หลังจากใส่กุญแจมือและล่ามโซ่ติดกันแล้ว นักโทษทุกคนก็ถูกพาไปขึ้นรถ พัสดีได้นำแผนที่และเอกสารต่างๆมาให้เน็ตพร้อมกับบอกว่าระหว่างทางจะมีจุดแวะพัก ซึ่งก็คือสถานีตำรวจ เมื่อออกเดินทาง ฟอยได้บอกชาเวสว่าไม่ต้องห่วง เขาได้ปล่อยข่าวก่อนที่จะออกมา ลูกน้องของเขาที่รู้ข่าวต้องตามมาช่วยแน่ๆ ระหว่างทาง วอเตอร์ที่เห็นเน็ตเอาหนังสือขึ้นมาอ่านก็ได้ถามว่าถ้านายเรียนกฎหมายจบ นายจะทำอะไรต่อ เน็ตจึงบอกว่าเขาอยากเป็นทนาย มันน่าจะทำให้เขาอยู่อย่างสุขสบาย และมีเงินมากพอที่จะซื้อบ้าน พอมาถึงจุดแวะระหว่างทาง พวกเขาจะพานักโทษเข้าไปข้างในเพื่อเข้าห้องน้ำ และดูเหมือนนายอำเภอจะรู้จักเน็ตอีกด้วย เพราะเขาสนิทกับพ่อของเน็ตที่เป็นตำรวจ แต่ตอนนี้พ่อของเน็ตเขาเสียชีวิตไปแล้ว นายอำเภอจึงถามต่อว่าทำไมถึงผ่านมาทางนี้ เน็ตจึงบอกว่ามีนักโทษคนหนึ่งเป็นเจ้าพ่อค้ายา ทางเรือนจำไม่อยากให้ไปเส้นทางหลักเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุขึ้น และนายอำเภอยังชวนเน็ตอีกด้วยว่าขากลับให้แวะมาที่นี่ เดี๋ยวเขาจะพาไปดื่มเบียร์ ตัดมาในป่า หนังได้เผยให้เห็นถึงฆาตกรคนหนึ่งที่มีเพียงสามนิ้ว ซึ่งมันก็คือเด็กทารกที่อยู่ในภาคสองนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้มันได้โตเป็นหนุ่มและกำลังออกไปวางกับดักเพื่อล่าเหยื่อ ด้วยความหนักทำให้มันโดนกับดักทับ แต่ก็มีฆาตกรอีกคนมาช่วยเอาไว้ และทั้งสองก็พากันวางกับดักจนสำเร็จ ระหว่างทางที่รถขนย้ายนักโทษออกเดินทางต่อ เนทก็เอาหนังสือขึ้นมาอ่าน ส่วนวอเตอร์ก็ชวนเขาคุยเป็นเพื่อน ขณะนั้นก็มีรถปริศนาขับมาจี้พร้อมกับบีบแตรใส่ทำให้วอเตอร์ถึงกับอารมณ์เสีย เนทเริ่มเห็นท่าไม่ดี เขาจึงโทรขอความช่วยเหลือ แต่โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ แถมวิทยุก็ใช้งานไม่ได้อีก และรถคันนั้นก็ขับเบียดรถของพวกเขา ก่อนจะขับแซงขึ้นมา พร้อมกับปล่อยลวดหนามลงพื้น ทำให้รถขนนักโทษเหยียบจนยางแตก ก่อนจะเสียหลักพลิกคว่ำ ซึ่งเจ้าของรถคันนั้นก็คือฆาตกรที่กำลังออกล่าเหยื่อ ส่วนรถขนนักโทษก็เริ่มมีไฟไหม้ เนทจึงบอกให้ทุกคนรีบออกไป แต่แล้วในขณะที่เขาเผลอ ชาเวสก็ได้เข้าไปแย่งปืน และขู่ให้เขาไขกุญแจมือออก เนทก็บอกไปว่ากุญแจมันอยู่ในรถ ขณะนั้นผู้คุมอีกคนก็ได้เอาปืนมาจ่อหัวชาเวส จู่ๆก็มีมีดพุ่งมาปักที่คอของเขาจนเสียชีวิต ฟอยเขาคิดว่าคงเป็นเพื่อนของเขาที่มาช่วย จึงตะโกนเรียกให้ออกมา แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับ แถมยังมีลูกธนูยิงออกมาจากป่าจนเกือบจะโดนชาเวส เขาจึงใช้ปืนยิงสวนเข้าไป และทั้งหมดก็รีบไปหลบข้างทาง ชาเวสได้สั่งให้เนทเข้าไปในรถเพื่อกุญแจ เขาจึงใช้โอกาสนี้ช่วยวอเตอร์ที่บาดเจ็บออกมาได้ ก่อนที่รถจะระเบิด เนทเอากุญแจที่หยิบมาด้วยให้ชาเวส แต่กุญแจที่เขาหยิบมามันไขไม่ได้ ทำให้ชาเวสโมโหมาก เนทจึงอธิบายว่ากุญแจมันมีทั้งหมดสามชุด อีกสองชุดที่เหลือเขาหยิบออกมาไม่ทัน และด้วยความที่เนทเป็นคนแถวนี้ ชาเวสจึงให้เขานำทางพาออกไปจากป่า เนทจึงบอกว่าแถวนี้น่าจะมีหอระวังภัย มันอาจจะมีวิทยุที่ยังพอใช้งานได้ ระหว่างทางด้วยความที่วอเตอร์ได้รับบาดเจ็บเน็ตจึงช่วยพยุงเขา วอเตอร์ได้บอกเน็ตว่าถ้ามีโอกาสให้ลงมือฆ่าพวกมันทิ้ง จู่ๆในขณะที่คุยกันก็มีหญิงสาวปริศนาซึ่งก็คืออเล็กพุ่งเข้ามาทำร้ายเน็ตเขาจึงบอกให้เธอใจเย็นพอตั้งสติได้เธอก็เล่าให้ทุกคนฟังว่ามีฆาตกรฆ่าเพื่อนของเธอแถมมันยังกินเนื้อของพวกเขาอีกด้วยแต่เหมือนทุกคนจะไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูด เน็ตจึงบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาเธอออกไปจากป่าเองซึ่งอเล็กก็ดูเหมือนจะทราบอยู่แล้วว่าสถานการณ์ของเน็ตตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับเธอเลยเพราะมีนักโทษคอยถือปืนจี้และบังคับให้เขาพาออกไปจากป่า ทั้งหมดเดินไปได้สักพักก็เจอเข้ากับรถคันหนึ่งที่คว่ำอยู่ฟอยจึงเข้าไปเช็คและได้พบว่าประตูหลังมันถูกล็อกชาเวสจึงสั่งให้เน็ตไปเช็คหน้ารถก่อนที่เขาจะเจอเข้ากับปืนกระบอกหนึ่งและแอบเก็บเอาไว้ พอออกไปเขาก็บอกกับชาเวสว่าเจอแค่กุญแจ เมื่อเปิดหลังรถทุกคนก็ต้องตกใจเพราะมันเต็มไปด้วยเงินจำนวนมาก เขาจึงสั่งให้ทุกคนแบกไปด้วยขณะนั้นวิลลี่กับฟอยก็ได้ทะเลาะกันขึ้นเน็ตจึงใช้โอกาสแอบเอาปืนที่หยิบมาด้วยให้วอเตอร์และเนื่องจากวอเตอร์บาดเจ็บอยู่เขาจึงอาสาจะเป็นคนแบกถุงเงินแทนแต่ชาเวสก็ไม่สนใจถึงใครจะบาดเจ็บยังไงทุกคนก็ต้องแบกไปด้วยซึ่งวอเตอร์เขาแบกไปไม่ได้ลำพังแค่จะลุกขึ้นยังแทบไม่มีแรง ขณะที่ชาเวสเดินเข้าไปต่อว่าวอเตอร์จึงหยิบปืนที่เน็ตเอาให้ขึ้นมายิงใส่ชาเวสแต่ปืนมันกลับไม่มีลูกทำให้ชาเวสรู้สึกโกรธเขาได้เอาปืนยิงวอเตอร์จนเสียชีวิต และทุกคนก็ออกเดินทางกันต่อพร้อมกับถือถุงเงินไปด้วยคนละสองถุงในระหว่างทางอเล็กที่เดินอยู่ข้างหน้าเธอเกือบโดนกับดักของพวกฆาตกรแต่ก็โชคดีที่เน็ตเข้าไปช่วยไว้ทันจู่ๆหลานของฆาตกรที่แอบอยู่ก็วิ่งเข้ามาจะใช้มีดฟันใส่พวกเขาชาเวสจึงใช้ปืนยิงใส่เขาถามอเล็กไปว่าไอเด็กหน้าตาประหลาดนี่ใช่ไหมที่ตามไล่ฆ่าพวกเราเธอก็บอกว่าไม่ใช่ที่เธอเจอมันเป็นผู้ใหญ่แล้วชาเวสจึงหยิบเอามีดพร้อมกับบอกว่าถ้างั้นเขาจะฝากข้อความถึงไอ้ตัวใหญ่ จากนั้นทุกคนก็ออกเดินทางกันต่อจนมาถึงแคมป์ที่อเล็กเคยพักซึ่งก็มีเรือยางอยู่แค่ลำเดียว ทุกคนก็ได้ทะเลาะกันเพราะฟอยเขากลัวว่าชาเวสจะหนีเอาตัวรอดแล้วทิ้งทุกคนไว้เพื่อไม่เป็นการเสียเปรียบเนตจึงตัดสินใจแก้ปัญหาโดยการใช้ปากกาแทงเรือยางทำให้ชาเวสโมโหเป็นอย่างมากเขาจึงเข้าไปต่อยเนตแต่ว่าเนตเป็นคนเดียวที่จะพาเขาออกไปจากป่าได้ ชาเวสจึงตัดสินใจไม่ฆ่าด้านฆาตกรที่ตามมามันตามมาจนเจอเข้ากับหลานของมันซึ่งตอนนี้กลายเป็นศพไปแล้วเหลือเพียงแต่หัวที่ถูกชาเวสตัดออกเสียบไว้กับไม้มันจึงร้องขึ้นมาด้วยความแค้น ตัดไปที่นายอำเภอเขาได้รับสายโทรศัพท์จากตำรวจสาวว่ามีคนเจอรถกระบะอยู่แถวแม่น้ำ นายอำเภอจึงถามไปว่าแล้วคุณได้ข่าวจากเน็ตบ้างไหมผมมีลางสังหรณ์บางอย่างกลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น เขาจึงรีบไปหาตำรวจสาวและบอกให้เธอแยกไปตรวจจุดที่มีคนเจอรถกระบะส่วนเขาจะขับไปตามถนนเผื่อจะเกิดอะไรขึ้นกับรถของนักโทษ ด้านกลุ่มของเน็ตพวกเขาเดินเข้าไปในป่าและบังเอิญเจอกุญแจที่ห้อยอยู่เน็ตและวิลลี่ที่รู้ว่าเป็นกับดักจึงหลอกให้ชาเวสเดินไปหยิบเมื่อชาเวสเดินเข้าไปวิลลี่ก็ได้ดึงโซ่จนชาเวสล้มแต่กับดักที่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่พื้นจู่ๆก็มีเคียวขนาดใหญ่เหวี่ยงไปโดนหน้าของวิลลี่จนขาดชาเวสรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากที่เน็ตหลอกให้เขาเดินเข้ามา ซึ่งฆาตกรที่แอบอยู่ก็ได้หัวเราะขึ้นก่อนที่มันจะวิ่งหนีไป ทุกคนจึงจะออกเดินทางต่อแต่พวกเขาก็ไปไม่ได้เพราะมีศพของวิลลี่แถมโซ่ก็ยังไขไม่ได้อีกชาเวสจึงเอามีดมาตัดขาของวิลลี่จนขาดก่อนจะเริ่มออกเดินจนไปถึงบ้านหลังหนึ่งและฟอยก็เจอเข้ากับเหล็กเขาจึงใช้มันงัดโซ่จนหลุดก่อนจะคุยกับชาเวสว่าเราสองคนก็ต่างมีปืนทำไมไม่แยกกันไปแต่ชาเวสก็ไม่ยอมแยกฟอยจึงบอกถ้าพวกเราออกไปได้นายกับลูกน้องคงฆ่าพวกเราทิ้งงั้นพวกเราจะลงมือฆ่าแกก่อนดีไหมชาเวสจึงมีข้อเสนอให้กับฟอยและนักโทษคนอื่นว่าถ้าช่วยเขาขนเงินออกไปได้เขาจะไม่ฆ่าและจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้ฟอยจึงตอบตกลงและทุกคนก็ออกเดินทางกันต่อแบรนดอนได้เข้ามาคุยกับเน็ตเพราะเขารู้ว่าเน็ตกำลังพาพวกเขาเดินวนกลับมาที่เดิม เน็ตจึงอธิบายว่าเขากำลังถ่วงเวลาเพื่อรอให้ตำรวจมาถึงที่นี่ และแบรนดอนก็บอกกับเน็ตว่าเขาจะเป็นคนช่วยเน็ตเองเพราะถึงยังไงแล้วชาเวสก็ต้องฆ่าทุกคนแน่ๆระหว่างทางทุกคนก็เจอเข้ากับรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ในป่าซึ่งมันก็คือรถของฆาตกรชาเวสที่คิดว่ามันคงไม่อยู่แถวนี้เขาจึงสั่งให้คอฟอร์ดไปงัดรถคันนั้นเพื่อใช้ขับออกไปคอฟอร์ดที่ไม่มีทางเลือกจึงยอมทำเพราะชาเวสเอาปืนขู่แต่นั่นมันเป็นกับดักเมื่อคอฟอร์ดเดินเข้าไปเขากลับถูกลวดหนามที่อยู่ท้ายรถรัดเข้าที่ร่างเขาทรมานเป็นอย่างมากก่อนที่ฆาตกรจะขับรถหนีและลากร่างของคอฟอร์ดไปกับถนนจนเสียชีวิตชาเวสจึงตัดสินใจจะฆ่าเน็ตทิ้งเพราะเดินมาตั้งนานแล้วยังไม่ถึงหอระวังภัยตามที่บอกเลยแต่ก็ยังโชคดีครับที่แบรนดอนเข้ามาห้ามไว้และบอกว่ามีแต่เขาที่รู้ว่าต้องไปทางไหนทั้งสองจึงใจเย็น เมื่อออกเดินทางต่อได้สักพักอเล็กและแบรนดอนที่เริ่มเหนื่อยก็ได้ขอหยุดนั่งแต่ชาเวสก็บอกให้ทุกคนลุกขึ้นและรีบเดินต่อก่อนที่เน็ตจะบอกว่าที่เราเดินช้าก็เพราะเงินพวกนี้ ขณะนั้นฟอยได้เข้าไปหาเรื่องอเล็กแถมยังบอกว่าเธอนี่แหละที่เป็นตัวถ่วงเขาจึงเข้าไปลวนลามแต่ก็ถูกอเล็กเตะเข้าที่ไข่เขาโมโหมากแต่ก็ยังดีที่มีชาเวสเข้ามาห้ามไว้เขาบอกให้ฟอยหัดควบคุมอารมณ์ซะบ้าง ด้านในอำเภอเขาขับรถมาเจอเข้ากับรถของนักโทษที่คว่ำอยู่แต่พอไปดูเขาก็ไม่เจอใครจึงวิทยุขอกำลังเสริมให้มาช่วยส่วนตำรวจสาวที่ออกไปตรวจอีกฝั่งเธอไม่รู้ตัวว่าฆาตกรกำลังแอบจ้องมองเธออยู่ ตัดมาในป่าในขณะที่เนทกำลังเดิน เขาได้แซวฟอยถึงเรื่องที่โดนอเล็กเตะไข่ทำให้ฟอยโกรธมาก เขาจึงหยิบเอาไม้และวิ่งเข้าไปฟาด แต่ก็ถูกชาเวสเข้ามาห้าม และทั้งสองก็ต่อสู้กันทำให้อเล็กกับเนทใช้จังหวะนี้หลบหนี ส่วนแบรนดอนก็ยืนดูด้วยความเซ็ง และดูเหมือนฟอยจะสู้ไม่ได้เลย เขาถูกชาเวสต่อยจนน่วม ก่อนจะถามแบรนดอนว่าสองคนนั้นหนีไปทางไหน แบรนดอนจึงต่อรองกับชาเวสว่าเขาสามารถพาออกไปจากป่านี้ได้ และเขาก็ไม่ต้องการเงิน แค่สัญญาว่าจะไม่ฆ่าเขาก็พอ และแบรนดอนก็ขอปืนกระบอกหนึ่งไว้ป้องกันตัว ก่อนที่ทั้งสองจะแบกถุงเงินและออกเดินทางต่อ ขณะนั้นพวกเขาได้ยินเสียงเนทกับอเล็กจึงวางถุงเงินไว้ใต้ต้นไม้เพื่อจะย่องเข้าไปจับ เมื่อเจอตัวแล้วชาเวสก็เข้าไปรัดคอและกำลังจะฆ่า แต่แบรนดอนก็เข้ามาห้ามไว้อีกครั้ง เนทจึงบอกว่าอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงแล้ว ชาเวสเลยยอมปล่อย พร้อมกับบอกให้เนทรีบพาเข้าไปที่นั่น แต่แล้วพอมาถึงหอระวังภัยตามที่เนทบอก มันกลับเหลือแค่ซากที่เคยถูกไฟไหม้ ซึ่งถ้าใครจำได้ที่นี่ก็คือหอระวังภัยที่อยู่ในภาคแรกนั่นแหละครับ และเหตุการณ์นี้ทำให้ชาเวสโกรธเป็นอย่างมาก เขาตัดสินใจจะฆ่าเนททิ้ง ทุกคนก็ช่วยกันห้าม แต่ครั้งนี้เหมือนชาเวสจะไม่ฟังอะไร ขณะที่เขากำลังจะยิง จู่ๆหมาของนายอำเภอก็พุ่งมากัดมือของเขา และนายอำเภอก็ตามมาช่วยเนทไว้ทัน ก่อนจะคุมตัวชาเวสเอาไว้ และอเล็กก็ได้พูดขึ้นมาว่าเธอรู้สึกแปลกๆ เหมือนมันกำลังอยู่แถวนี้ นายอำเภอก็งงในสิ่งที่เธอพูด เขาถามเธอว่าหมายถึงอะไร แต่เธอก็ไม่ทันได้บอก ฆาตกรที่แอบอยู่ข้างบนก็ได้ทิ้งไม้เสียบทะลุปากของนายอำเภอ ทำให้ชาเวสใช้จังหวะนี้หยิบเอาปืนมาคุมตัวทั้งสองไว้อีกครั้ง ด้านฟอยที่ฟื้นขึ้น เขาเดินมาเจอเข้ากับถุงเงินที่ว่างอยู่ จึงได้หอบหนีไปด้วย ทำให้ชาเวสที่เดินกลับมารู้สึกเซ็ง เพราะเงินได้หายไปหมดแล้ว แบรนดอนจึงบอกว่าต้องเป็นฝีมือของฟอยแน่ๆ ส่วนฟอยที่หอบเงินหนีด้วยสภาพที่บาดเจ็บหนัก เขาจึงเผลอส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ทำให้ชาเวสได้ยินเสียงจนตามมาทัน เมื่อฟอยรู้ว่าเขาคงหนีต่อไปไม่ได้แล้ว จึงเอาเงินที่อยู่ในถุงมาเททิ้ง พร้อมกับท้าให้ชาเวสเข้ามาเก็บ ในขณะที่ชาเวสกำลังจะยิง จู่ๆฆาตกรที่หลบอยู่ก็ได้ปาระเบิดขวดใส่ฟอย จนไฟไหม้เขาไปพร้อมกับเงิน ชาเวสรู้สึกโกรธฆาตกรเป็นอย่างมาก เพราะเงินที่เขาแบกมาด้วยมันไหม้จนหมด จากนั้นฆาตกรก็กลับไปที่รถและบีบแตรเสียงดัง เหมือนมันจะรออะไรบางอย่าง ชาเวสจึงจับตัวอเล็กแล้วเรียกให้ฆาตกรมาเอาเธอไป ซึ่งฆาตกรก็ดูเหมือนจะต้องการตัวเธอเป็นอย่างมาก มันปาระเบิดขวดใส่พื้นเพื่อขวางทางก่อนจะวิ่งไปจับตัวเธอขึ้นรถและขับออกไป เนทจึงต่อว่าที่ชาเวสทำแบบนี้ และเขาก็บอกให้ทุกคนรีบตามไปช่วย แต่ชาเวสก็ไม่สนใจ แถมตอนนี้เขาก็กำลังจะฆ่าเนทแต่แบรนดอนก็ได้เอาปืนฟาดจนชาเวสสลบ และบอกให้เนทรีบตามไปช่วยเธอ ส่วนเขาจะหาทางหนีเข้าไปในเมือง ระหว่างทางที่เนทตามไปช่วยอเล็ก เขาได้เจอหมาของนายอำเภอ จึงเอาผ้าเช็ดหน้าที่อเล็กทำตกให้มันดมเพื่อออกตามหา ทางด้านอเล็กเธอถูกฆาตกรจับมาไว้ที่บ้านก่อนจะพบว่าภายในเต็มไปด้วยชิ้นส่วนของมนุษย์แถมยังเจอศพของผู้หญิงที่เพิ่งถูกมันฆ่าซึ่งก็คือตำรวจสาว ขณะที่ฆาตกรกำลังจะตัดเสื้อของเธอออก จู่ๆเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจที่นายอำเภอวิทยุขอความช่วยเหลือก็มาถึงทำให้ฆาตกรตกใจมันจึงเดินไปเช็คดูข้างนอกส่วนแบรนดอนที่กำลังหาทางออกจากป่าขณะที่เขากำลังวิ่งเขาถูกชาเวสที่ดักรอใช้ไม้ฟาดจนเขาสลบจากนั้นชาเวสก็มาเจอเข้ากับฆาตกรทั้งสองจึงได้เข้าต่อสู้และดูเหมือนชาเวสจะสามารถจัดการมันได้แต่แล้วในขณะที่เขากำลังจะฆ่าเขาถูกมันเอาตะขอกระชากมือจนนิ้วขาดก่อนที่มันจะเอาขวานเปิดกะโหลกเพื่อกินสมองของชาเวส ต่อมาเนทที่ตามไปถึงบ้านของฆาตกร เขาย่องเข้าไปในบ้านจนเจอเข้ากับอเล็ก ซึ่งภายในพวกเขายังเจอร่างของนายอำเภอที่ถูกมันชำแหละ แต่แล้วฆาตกรก็ได้กลับเข้ามาทั้งสองจึงช่วยกันต่อสู้แต่ฆาตกรมันอึดมากทำให้เนทพลาดท่ากำลังจะโดนฆาตกรเอาขวานสับหัวจู่ๆหมาของนายอำเภอก็พุ่งเข้ามากัดแขนของฆาตกร มันจึงลากหมาเข้าไปในห้องก่อนจะขวานสับจนตาย เมื่อเดินออกมามันก็เอาขวานเล็งใส่เนตต่ออเล็กจึงใช้จังหวะนั้นเอาไม้แทงใส่ฆาตกรจนทะลุอก เนตจึงหยิบเอาปืนแต่เมื่อเห็นว่ามันถูกแทงขนาดนี้ก็ไม่น่าจะรอดแล้วเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่ยิง ทั้งสองจึงขับรถฆาตกรออกไปจากป่าอเล็กก็ได้ขอบคุณเขาที่กลับมาช่วยจนทำให้เธอรอด ขณะที่คุยกันฆาตกรที่ยังไม่ตายก็ได้ดักรอพวกเขาอยู่ข้างหน้าก่อนที่มันจะกระโดดเกาะและขึ้นรถมาได้มันเอาขวานฟันใส่หลังคารถก่อนจะเอื้อมมือมาจับเน็ตจนทำให้รถเสียหลักชนเข้ากับต้นไม้แล้วไฟก็เริ่มลุกไหม้แต่ก็ยังโชคดีที่แบรนดอนมาช่วยทั้งสองเอาไว้ จู่ๆฆาตกรก็ได้พุ่งเข้ามามันเอาขวานฟันใส่เน็ตแต่เขาหลบทันจึงหยิบเอาตะขอที่อยู่บนหลังคาแทงใส่หัวของมันก่อนจะลากขึ้นไปบนฝากระโปรงรถและรถก็ระเบิดขึ้น เน็ตก็พูดกับแบรนดอนว่าเขาเสียดายเงินที่ถูกมันเผาจนไหม้ก่อนจะบอกให้แบรนดอนรีบหนีไปเดี๋ยวเขาจะเป็นคนบอกตำรวจเองว่านายเสียชีวิตไปแล้ว ขณะนั้นก็เริ่มเช้าพอตำรวจมาถึงพวกเขาก็รีบช่วยเหลือเน็ตกับอเล็ก หลายวันผ่านไปเน็ตเขากลับมาที่รถขนเงินในป่าในขณะที่เขากำลังจะขนเงินที่เหลือกลับไปด้วย แบรนดอนที่ตามมาเจอก็ยิงธนูใส่เน็ตจนเสียชีวิตแถมเขายังบอกว่าอย่าเชื่อใจคนง่ายแต่แบรนดอนเขาก็ไม่รู้ว่าข้างหลังของเขาก็กำลังมีใครบางคนรอฆ่าเขาอยู่และหนังก็จบไป หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดหก คะแนน อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกันครับ